เมื่อหัวใจรู้ทำไม ทางเดินก็เปิดเอง ไซมอน ซีเนก นักเขียนและนักพูดชื่อดัง เคยถามคำถามง่ายๆ ที่เปลี่ยนโลกธุรกิจ ทำไมคุณถึงทำสิ่งที่ทำ ผ่านหนังสือ Start with Why เขาเผยว่า ผู้นำและองค์กรที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้เริ่มต้นจากอะไรหรืออย่างไร แต่เริ่มต้นจากทำไม เหตุผลลึกซึ้งที่จุดประกายทุกการกระทำ เปรียบเหมือนนักเดินทางในทะเลทราย ถ้ารู้ว่าต้องไปหาน้ำเพื่อความอยู่รอด ก็จะหาทางไปให้ได้ แม้เส้นทางจะร้อนระอุ ส่วนรายละเอียดว่าจะเดินทิศไหน พักร่มไม้ไหน คือสิ่งที่เวลาและวินัยจะค่อยๆ ปูทาง มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์กล่าวไว้ว่า "If you can fly, then run. If you can't run, then walk. If you can't walk, then crawl. But whatever you do, you have to keep moving forward." เพราะเมื่อรู้ทำไมต้องเดินหน้า วิธีการจะตามมาเอง สตีฟ จ็อบส์เคยบอกว่า "The only way to do great work is to love what you do." ความรักในสิ่งที่ทำคือทำไมที่ทรงพลัง มันทำให้เรามุ่งมั่นฝ่าฟันทุกอุปสรรค ไม่ใช่เพราะรู้ทุกขั้นตอน แต่เพราะหัวใจเชื่อมั่น ชีวิตเหมือนการปั้นรูปทรงจากหินใหญ่ ทำไมคือภาพในใจของศิลปิน ส่วนสิ่วและค้อนที่เคาะทีละน้อย คือวินัย เวลาที่สะสม จนกระทั่งผลงานปรากฏ เมื่อคุณรู้จักหัวใจตัวเอง หนทางจะเปิดเอง เพราะความมุ่งมั่นที่แท้จริง ไม่ต้องการแผนที่สมบูรณ์แบบ มันต้องการเพียงเหตุผลหนึ่งเดียวที่ทรงพลังพอจะเดินต่อไป